สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับนายวรพงษ์พงษ์พิทักษ์ ครูเก่งเจ๋งจีนะครับครูใหญ่ของโรงเรียนภาษาพาเพลินนะครับโรงเรียนอยู่ที่ถนนพระราม 3 อาคาร tree on 3 สถานี BRT เจริญราษฎร์ครับวันนี้เราจะกลับมาพบกับข้อสอบ HSK คือจะเป็น 2 ข้อสุดท้ายและที่จะอยู่ใน part ของการอ่านนะครับก็เป็น โจทย์เดียวกันนะครับใช้ตอบคำถาม 2 ข้อนะครับเป็นข้อ 17.1 กับ 17.2 ครับ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงไปมากกว่านี้ไปดูที่โจทย์ของเรากันเลยดีกว่ากันนะครับโอเค อ่ะมาดูโจทย์นะครับ โจทย์นะครับอันนี้จะเป็น 17.1 นะครับพรุ่งนี้เราจะมาเจอกัน 17.2 นะครับ สัปดาห์นี้เราเจอกัน6วัน6วันนะทุกทีเราเจอกัน5วันแต่สัปดาห์นี้จะเจอกัน6วันนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับเทคนิคในการทำข้อสอบใน part นี้นะครับเราจะไปดูที่คำถามกันก่อนแล้วก็ดูที่ตัวเลือก เพื่อที่เวลาเราอ่านบทความเราจะสามารถโฟกัสไปหาคำตอบได้เลยนะครับ โอเค คำถามนะครับ问ครับ这段话主要想告诉我们นะครับ这段话บทความนี้นะครับ主要หลักๆเลยเสียงต้องการที่จะ告诉บอก我们พวกเราใจความหลักของบทความนี้ต้องการจะบอกอะไรกับเรานะครับ โอเค ต้องการจะบอกว่าข้อ A 环境越来越糟糕环境แปลว่าสภาพแวดล้อมนะครับสิ่งแวดล้อม越来越คำนี้ HSK4 ต้องรู้จักนะครับเพราะว่าเขาจะมีการเทสด้วยถูกไหม越来越แปลว่านับวันยิ่งอะไรขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับคราวนี้มันนับวันยิ่งเป็นอะไรก็ต้องไปดูที่ สภาพที่อยู่ข้างหลัง越来越นะครับในที่นี้เขาใส่คำว่าเจ้าเกาที่แปลว่าแย่นะครับเพราะนั้นเราก็จะแปลว่า สภาพแวดล้อมจะแย่ลงเรื่อยๆนะครับโอเค ข้อ B นะครับ เขาบอกว่า少用一次性筷子少กับตัวนะครับ เราถ้าเอามาวางไว้ข้างหน้า verb หน้าคำกริยานะครับจะมีความหมายแปลว่า少บอกว่าให้ทำสิ่งนั้นให้น้อยลงแต่ถ้าบอกตัวแปลว่าให้ทำสิ่งนั้นให้เยอะขึ้นอันนี้少用คือให้ใช้ให้น้อยลงนะครับสมมติถ้าเราป่วยอยู่เขาบอกตัวซิวสีก็คือให้เราพักผ่อนให้เยอะขึ้นแบบนี้นะครับ ตัว少วางไว้หน้า verb จะมีความหมายแบบนี้นะครับในที่บอกว่า少用ให้ใช้อะไรให้น้อยลงนะครับ一次性筷子一หนึ่ง次ครั้ง性性เนี่ยนะครับถ้าเราวางเอาไว้ข้างหลังแบบนี้จะมีความหมายว่ามีลักษณะแบบนั้นนะครับ一次性ก็คือมีลักษณะที่ใช้ครั้งเดียว นะครับก็คือใช้ครั้งเดียวทิ้งนั่นเองนะครับไม่เอามาใช้อีกแล้วนะ一次性ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคคราวนี้一次性มาขยายว่า筷子ที่แปลว่าตะเกียบก็คือเป็นตะเกียบที่ใช้แบบครั้งเดียวทิ้งนะครับ一次性มีความหมายแบบนี้นะครับ ถัดมาข้อ C นะครับ森林被破坏นะครับ森林ก็แปลว่าป่าไม้นะครับ被ถูก破坏ทำลายนะครับป่าไม้ถูกทำลายลงไป ข้อ D นะครับ要多用木材เมื่อกี้นี้ตอนที่พูดคำว่า少用นะครับข้อนี้เรามาเจอละ多用นะครับ要ควรจะหรือต้อง多用ใช้เยอะๆนะครับใช้อะไรเยอะๆมู่ฉายก็วัสดุที่ทำมาจากไม้多用木材คือให้ใช้วัสดุที่ทำจากไม้เยอะๆนะครับ โอเคเมื่อเราอ่านคำถามและ ตัวเลือกกันแล้วเรา ก็สามารถที่จะไป กวาดสายตาดูแล้วหาคำตอบกันได้แล้วนะครับ โจทย์ถามว่าใจความสำคัญของบทความนี้ต้องการที่จะบอกพวกเราว่า ข้อนี้นะครับเจอโจทย์ลักษณะนี้ก็จะรู้แล้วอย่างที่เราพูดก็จะขอพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อบางคนเพิ่งมาดูในเทปนี้นะครับก็คือ ลักษณะของข้อสอบแบบการอ่านจะมีข้อสอบอยู่2ประเภท 1 ประเภทที่มี keyword กับ2ประเภทที่ไม่มี keyword คือเราจะต้องอ่านทั้งบทความเพื่อหาคำตอบแต่ส่วนใหญ่ ใน HSK 4 ยังไม่ได้ยากถึงขนาด HSK 5 กรรมการผู้ออกข้อสอบไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะครับคำตอบ มักจะไปปรากฏอยู่ ต้นๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับโอเค ข้อนี้จะเป็นที่บอกว่าบทความนี้ต้องการจะบอกอะไรกับเราลักษณะอย่างเงี้ยเราต้องอ่านตั้งแต่ต้นจนจบนะครับโอเค พอเราเริ่มอ่านนะครับเปิดเรื่องมาเลยก็一次性筷子ตะเกียบแบบใช้ครั้งเดียวโอ้ เข้าทางไหมถ้าเมื่อกี้เราไม่ไปอ่านตัวเลือกก่อนนี่เราก็คงต้องอ่านไปเรื่อยนะแต่เนื่องจากว่าเราอ่านตรงนี้มาก่อนอย่างน้อยที่สุดนะใจเรามาแล้วเอ้ยมันพูดถึงเรื่องของ一次性筷子คือตะเกียบแบบใช้ครั้งเดียวใช่ไหม คราวนี้เพื่อให้มั่นใจมาอ่านข้างหลังต่ออีกหน่อยเนาะ一次性筷子在生活中使用得很普遍นะครับ เขาบอกว่า ตะเกียบใช้ครั้งเดียวเนี่ยนะครับ ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยก็ใช้กันอย่าง แพร่หลายนะ尤其是在饭店โดยเฉพาะ ตามร้านอาหารภัตตาคารต้าผายตั้งนะครับก็เป็นต้าผายตั้งก็จะเป็นพวกร้าน ริมทางนะครับร้านริมทางโดยเฉพาะ บ้านเรานี่จะเยอะนะเพราะบ้านเรานี่เป็น street food heaven นะก็สวรรค์ของ street food เลยนะครับก็จะเป็นประมาณร้าน street food เนี่ยแหละนะครับ用的最多ใช้เยอะสุดเลยนะครับ不过ทว่า科学家认为นักวิทยาศาสตร์เขาคิดว่า这次非常浪费的อันนี้มัน 浪费ก็คือมันสิ้นเปลืองมากเข้าเขาไหมฮะถ้าพูดมาอย่างนี้ กับตรงนี้บอกว่าให้ใช้ตะเกียบให้น้อยโอ้ดูเข้าเขามากเลยใจเทไปที่ข้อ B ก่อนเลย นะครับใจเทไปที่ข้อ B ก่อนรู้สึกว่ามันใช่เนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่า科学家认为这是非常浪费的ใช่ไหมมันใช้แล้วมันสิ้นเปลืองมากเพราะฉะนั้นถ้าเขาบ่นว่ามันสิ้นเปลืองมากก็แสดงว่าเราก็ควรต้องใช้ให้มันน้อยลงไงถูกไหมฮะเป็นลักษณะของการตีความนะครับเป็นลักษณะตีความเขาไม่ได้บอกว่าเราใช้น้อยลงตรงๆเพราะนี้ HSK 4และไม่ใช่2ไม่ใช่1ไม่ใช่3แต่เป็น4นะเพราะนั้นมันก็อาจจะไม่ตรงขนาดนั้นนะครับก็ตีความเนาะเขาบอกมันเปลืองก็ต้องใช้ให้น้อยลงถูกไหมครับ พอเราอ่านมาอย่างนี้ไอ้ตรงเฟยฉางลางเฟยมันก็จะสอดคล้องกับตัวเลือกข้อ B ที่เราซื้อบอกเนาะ ถัดมานะครับ เราใจเราเทไปข้อ B แล้วแต่ว่า เรามาดูช้อยข้ออื่นประกอบกันก่อนดีกว่านะครับว่า เผื่อ พลาดอะไรอย่างนี้นะครับ เรามาลองดูนะครับข้อเอางี้เรามาดูให้จบกันก่อนเลยเนาะ因为一次性筷子เพราะว่าตะเกียบที่ใช้ครั้งเดียวเนี่ย主要使用木材制作的หลักๆเลยก็ใช้ไม้ในการทำนะ大量使用将会破坏大片森林นะครับการใช้ในจำนวนมากมายมโหฬารขนาดนี้ก็จะเป็นการทำลายป่าไม้เนาะ如果一直这样用下去ถ้าใช้กันอย่างนี้ต่อไป地球上将不会再有森林了ก็บอกบนโลกใบนี้ก็จะต่อไปก็จะไม่มีป่าเหลือให้แล้วนะครับ环境也会因此而变得更加糟糕ก็ สภาพแวดล้อมก็เนื่องจากเหตุนี้สภาพแวดล้อมก็จะ ยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า环境越来越糟糕环境越来越糟糕ถามว่าถูกไหม ถูก แต่มันไม่ใช่ประเด็นที่โจทย์เขาจะพูด นึกออกไหมฮะคือพวกนี้จะออกมาดักคนที่ประมาณว่า อ่านไม่เข้าใจ แล้วใช้วิธีว่าเห็น เจ้าเก้าเจ้าเก้าเอาอันนี้เลยประมาณนี้นะครับหรืออย่างนี้เห็นเซินหลินโพควาย เฮ้ยเห็นเซินหลินอยู่ตรงนี้เอ้ยหรือว่าจะใช่ข้อ C ดีนะครับตัวย่งมู่ฉายตรงนี้ก็เห็นย่งมู่ฉาย เอาข้อดีก็มีคำว่าย่งมู่ฉาย เพราะนั้นเอายังไงดีล่ะคราวนี้เขาออกมาดัก เพราะเขาต้องการเทสว่าคุณอ่านออกอ่านรู้เรื่องจริงหรือเปล่าถูกไหม ข้อสอบแบบคนออกข้อสอบเขาต้องการเทสเราเขาก็ต้องพยายามออกข้อสอบมาแบบนั้นแต่เรากำลังมีทริคที่จะไปเอาคะแนนทั้งที่บางทีเราก็อ่านไม่รู้เรื่อง นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อนี้นะครับA C D ล้วนออกมาดักทั้งนั้นเลยนะครับใจความประเด็นของ ข้อนี้ก็คือเขาพูดถึงเราดูง่ายๆนะครับเขาเปิดเรื่องมาเขาพูดถึงเรื่องตะเกียบ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยทั่วไปแล้วของหลักของการเขียนบทความก็คือว่าหัวเรื่องสิ่งที่ต้องการจะบอกมักจะอยู่ที่ตรงหัวเรื่อง ไม่อีกอย่างหนึ่งลักษณะของการเขียนแบบเชิงวรรณกรรมก็จะไว้ท้ายเรื่องคือพูดอะไรไปเรื่อยแล้วสุดท้ายมาบอกว่าเนี่ยแหละฉันกำลังพูดถึงสิ่งนี้อยู่ทำให้คนตามไปเรื่อยๆแล้วค่อยมาเฉลยตอนท้าย มักจะเป็นแบบนั้นนะครับโอเค อ่ะเพราะฉะนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นเทคนิคนะจำคำพูดเราสวยให้ดีนะครับถ้าเราเกิดลังเลในคำตอบเมื่อไหร่ ให้ไปดูที่หัว ตรงต้นประโยคเขาพูดถึงเรื่องอะไรโอกาสที่ ตรงนั้นจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องมีสูงมาก นะครับมีสูงมากนะครับ โอเค อ่ะเรามาดูที่คำแปลกันเนาะเมื่อกี้เราสื่อได้แปลแล้วแต่นี้เรามาดูกันทีละคำเนาะ一次性筷子ก็ตะเกียบที่ใช้แบบใช้แล้วทิ้งนะ在生活中ในชีวิตประจำวันนั้น使用กับใช้使用แปลว่าใช้งานนะครับ使用的很普遍ใช้กันอย่างเป็นอย่างไร很普遍ก็อย่างแพร่หลายหรือพบได้เห็นได้ทั่วไป นะครับ尤其โดยเฉพาะอย่างยิ่ง尤其นะครับวิธีการใช้งานก็คือว่า ใน ข้างหน้าทั้งหมดในสมาชิกข้างหน้าทั้งหมด尤其คือหยิบหนึ่งในสมาชิกนั้นนะ ในข้างหน้านั้นนะขึ้นมาพูดว่าเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ เช่นบอกว่า1 ปี 4 ฤดู เป็นอย่างนี้แล้วเราบอก尤其是夏天โดยเฉพาะยิ่งในฤดูร้อนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นักเรียนห้องเราทุกคนน่ารักหมดเลย尤其是สมมติใครดี 黄文平โดยเฉพาะอย่างยิ่ง黄文平เป็นยังไงก็คือเอาหนึ่งในสมาชิกด้านหน้ายกขึ้นมาเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นนะครับเพราะฉะนั้น การใช้ที่มันผูเปี้ยงคือมีการใช้แบบในเกือบจะทุกร้านค้าทุกวงการ แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภัตตาคารกับ ร้านสตรีทฟู้ดเนี่ยจะใช้เยอะที่สุดเห็นไหมยกออกมาจากข้างหน้านะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ在饭店นะครับ饭店เนี่ยบางคนก็จะแปลว่าโรงแรมนะแต่โรงแรมก็คงจับตะเกียบเอาไปใช้ทำอะไรเนาะเพราะฟ่านเตี้ยนนอกจากแปลว่าโรงแรมแล้วยังแปลว่าภัตตาคารหรือร้านอาหารได้ด้วยนะครับก็จะมีความหมายก็ประมาณคำว่าฟ่านกวานนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในนี้เพื่อแปลเพื่อให้มันสอดคล้องกับบทความทั้งหมดเราซื้อเลือกที่จะแปลว่าภัตตาคารและไม่แปลว่าโรงแรมนะครับถ้าใครฟังว่าฟ่านเตี้ยนทำไมเราซื้อแปลภัตตาคารแล้วงงอยู่ก็ด้วยเหตุผลนี้นะครับ ต้าไผ่ตั้งก็ร้านอาหารริมทางร้านสตรีทฟู้ดนะครับ ย่งต่อจุยตัวก็ใช้กันมากที่สุดเลยนะครับ不过ทว่านะครับ科学家นักวิทยาศาสตร์认为เขาคิดว่านะครับ这是非常浪费的ไอเนี่ย การใช้แบบนี้นะครับการใช้ตะเกียบแบบนี้非常浪费ก็มันสิ้นเปลืองอย่างยิ่งนะครับ 因为一次性筷子主要使用木材制作的因为เพราะว่า一次性筷子ตะเกียบแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนั้น主要หลักๆนั้น使用木材ใช้วัสดุจากไม้制作ผลิตออกมาก็คือ ทำออกมาทำมาจากไม้นั่นเองครับ大量使用将会破坏大片森林大量เลี่ยงปริมาณ大量คือปริมาณมากนะครับตรงนี้ นักเรียน ผู้ชมก็ต้องระวังนะครับในหลายๆ ครั้งเลยที่ คนไทยใช้คำว่ามากแต่คนจีนจะไปใช้คำว่าใหญ่แทนนะครับ เช่นคนที่เขาอายุมากแล้ว แต่คนจีนจะใช้ต้าให้ไม่ใช่ตัวก็ใช้ต้า ถ้าเน้นลิงเหินต้าอะไรเงี้ยเห็นไหมนะครับ โอเคต้าเลี่ยงปริมาณมากนะครับ使用ใช้ต้าเลี่ยง使用คือการใช้ในปริมาณมากๆเนี่ย将แปลว่าจะนะครับ将会จะ ทำให้เกิดอย่างนี้ได้นะ会บอกความเป็นไปได้นะครับในที่นี้ไม่ใช่แปลว่า会แปลว่าเป็นนะครับ会บอกความเป็นไปได้นะครับ将会破坏จะก็มีโอกาสที่จะไปทำลายต้าเพี้ยนต้าเพี้ยนคือแบบมโหฬารใหญ่โตเลยนะครับ森林ก็คือป่าไม้นะครับ ในนี้ใช้คำว่าเพี้ยนเพราะว่าป่าไม้เนี่ยขึ้นกันเป็นแถบถูกไหม ลักษณะสมมติเราง่ายๆเรามองจากเครื่องบินเนี่ยเรามองป่าลงไปเรามองไปในป่าเราก็จะเป็นสีเขียวเป็นแถบเป็นพื้นเป็นแผ่นเลยถูกไหมเพราะนั้นป่าไม้ถูกตัดไปมันจะหายแหว่งเป็นแผ่นๆเนี่ย เขาใช้คำว่าต้าเพี้ยนนะครับถ้าใครงงว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้เขาใช้คำว่าต้าเพี้ยนมันมาจากเหตุนี้นะครับต้าเพี้ยนสลิงนะครับ ทำลายป่าไม้ในวงกว้างหรือเป็นผืนใหญ่ๆเลยนะครับ如果一直这样下去，地球上将不会再有森林นะ如果หากว่า一直เป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะ一直这样อย่างนี้用下去ใช้ต่อไป คำว่า下去เป็น บทเสริมท้ายภาคแสดงที่บอกทิศทางแต่ไม่ได้ใช้ในความหมายของการบอกทิศทางแต่เป็นใช้ในการความหมายในการบอกผลนะ อันนี้ก็ ต้องไปศึกษาดูนะครับ คำว่า下去ถ้าใช้ในการบอกผลลัพธ์ของการกระทำหมายความว่าสิ่งนั้นดำเนินต่อเนื่องต่อไปนะครับ โอเค如果一直这样用下去ถ้ายังใช้อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ地球上บนโลกใบนี้将ก็จะ不会ไม่สามารถที่จะ再有森林ไม่ ป่าอีกต่อไปใจนี้ก็คืออีกต่อไปนะมันก็ยังอยู่บนความหมายพื้นฐานว่าใจคืออีกนะฮะ再有森林ก็อีกต่อไปนะครับ 环境也会因此而变得更加糟糕นะ环境สภาพแวดล้อม也会ก็จะมีโอกาสที่จะอะไร因此ด้วยเหตุนี้ นะครับ 因มาจาก因为เพราะ此เป็นศัพท์สูงคำว่า这เพราะนั้น因为这个因此ก็มาจาก因为这个ด้วยเหตุนี้นั่นเองนะครับ因此而变ด้วยเหตุนี้จึงเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรก็ต้องใส่เตอะบอกสภาพเปลี่ยนเตอะ เกิ้งจาคือยิ่งขึ้นไปอีกนะเกิ้งยิ่งขึ้นไปอีกเพราะจาแปลว่าบวกเกิ้งแปลว่ายิ่งใช่ไหมก็ยิ่งขึ้นไปอีกเจ้าเกาก็แย่ขึ้นไปเรื่อยๆแต่ภาษาไทยแย่ก็ใช้ลงนะแย่ลงไปเรื่อยๆนะครับโอเค ก็ตามนี้นะครับ 17.2 พรุ่งนี้ วันศุกร์ใช่ไหม เราชื่อขออนุญาต อาจจะขยับ เทปภาษาจีนเพื่อการประกอบอาชีพออกไป นะครับเพื่อที่จะเอาข้อ 17.2 มาขึ้นให้ชมนะครับโอเคก็ มาพบกับข้อ 17.2 กันในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับถ้าเห็นว่าเทคนิคของครูเก่งนั้นดีนะครับอยากจะติดตามไม่ให้พลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับใน YouTube Channel ก็กด Subscribe แล้วก็กระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับเวลาขึ้นคลิปใหม่ก็จะได้เตือนนะครับหรือว่า follow IG ของครูเก่งเก่งจีนนะครับโอเควันนี้ก็ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ